รองงานใหญ่สำเร็จ หากข้าไม่อาจถอนตัวได้ทัน เจ้าต้องให้เซี่ยวเหอปิดบังตัวตนเรื่องนี้ ต้องฝากให้เจ้าแล้ว
เรื่องนี้น่าจะยังพอมีโอกาสกลับตัว เราค่อยมาปรึกษากันใหม่ ว่าจะยังพอมีทางอื่นหรือไม่ ต่อให้ใต้ล่านี้กว้างใหญ่ เขาจะไปที่ไหนได้ ด้วยนิสัยของเซี่ยวเหอทันทีที่ออกมาจะต้องรื้อคดีขึ้นมาใหม่ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่
ยื้อไว้ได้นานแค่ไหนก็แค่นั้นเถอะ เจ้าต้องดูแลเขาดีๆ
ที่ปรึกษาอย่างทำงานอย่างยากลำบากเพื่อปกป้องมหาเสนาเมื่อเซี่ยวเหอออกไป จะต้องตรวจสอบคดีย้อนหลังแน่ หากความจริงถูกเปิดเผย ใครก็หนีไม่รอด เรื่องมาถึงขั้นนี้ ไม่อาจดูแลทั้งสองฝ่าย ไม่สู้ตัดใจ ส่งเซี่ยวเหอ ให้ไปอย่างสงบ
หลินเหลียง ข้าก็หมดแรงแล้ว หากไม่ใช่เพื่อเย่เอ๋อ มาถึงวันนี้ จู่ๆก็แยกไม่ออกว่าใครถูกใครผิดกันแน่ กัวหาย เฝิงอิง หลี่เหยียน หยางอี ต่างวนอยู่ในหัวของข้า สิ่งที่พวกเขาพูดสิ่งที่ต้องการให้ข้าทำ จู่ๆข้าก็ปะติดปะต่อไม่ได้ สับสนไปหมด ข้าเองก็เหนื่อยแล้ว แต่มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ที่ข้ารู้อยู่แก่ใจ เซี่ยวเหอจะต้องมีชีวิตอยู่ ข้าไม่สนว่าเขา จะทำอะไร เขาจะต้อง อยู่ต่อไป เขาแตกต่างจากคนอื่น คนอย่างเขา ใต้หล้านี้มีน้อยนัก เจ้าต้องทำเหมือนที่ปกป้องข้า สละชีวิต ปกป้องเขา
เร็ว
เส้นทางเฉินชาง
เร็วรีบไปรีบไปรีบไปเร็ว
ท่าน
เร็ว รีบไปเร็ว
เร็วเร็วเข้า
รีบไปไปเร็วชี่เร็วเข้า รีบถอนทัพเร็ว แม่ทัพหวัง
ไป
แม่ทัพหวังช้าก่อนแม่ทัพหวัง
เร็วเร็วไป
ทางข้างหน้าครับแคบ ต้องป้องกันการซุ่มโจมตี
ทัพสู่พ่ายแพ้สิบกว่าครั้งตอนนี้หมดแรงแล้วหากไม่ไล่ตามตอนนี้จะไปไล่ตอนไหน
จูเก๋อเลี่ยงเก่งเรื่องใช้กลยุทธ์ หากแกล้งแพ้ติดต่อกัน ไม่เท่ากับร้นหาที่ตายหรอกเด้อ
มหาเสนาทางออกหุบเขาถูกปิดกั้นแม่ทัพเลี้ยวขวาได้ย้อนกลับมาโจมตีแล้ว
เตรียมหันทัพกลับ ถอน
รายงาน ท่านแม่ทัพปากทางเข้าถูกทัพสู่โยนท่อนไม้มาปิดตายหมาผ่านไปไม่ได้
ติดกลับแล้วทุกคนลงจากม้าและเดินเท้าข้ามภูเขา
ฮะ
มหาเสนา ได้เวลาแล้วขอรับ แม่ทัพหวังอิง
ยิง
พร้อม งานนี้จัดหนักจัดเต็ม
แย่แล้ว
พี่ป๋อเหมียว ลงมือเถอะ
ได้
ลงไปฆ่าให้หมด
ท่าน
เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จวนหลี่เหยียน สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
รายงานการรบแนวหน้าเฉินชาง
ว่ามา
ห่าวเจ้าปกป้องเฉินชางอย่างสุดชีวิต ทั้งยังเรียกทัพเสริมหวังซวง ทัพเราอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง มหาเสนาแซงว่าเสบียงหมดถอนทัพแพ้ติดกันหลายครั้งเพื่อล่อศัตรูให้มาติดกับ แม่ทัพก๊กเว่ยหวังซวงถูกสังหารหัวจะถูกส่งไปที่เฉิงตูเป็นวันที่มีข่าวดีทัพของเราจะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางฉีซานจะเผชิญหน้ากับทัพกัวหายเพื่อตัดสินแพ้ชนะจะพยายามเอาชนะทุกเขตของเทียนสุยภายในหนึ่งเดือน
พอแล้ว
เจ้า เจ้ารีบส่งคนไปที่เจียงโจวทันที เริ่มแผนการขั้นที่สองเข้าใจไหม
รับคำสั่ง
เฮ้ย กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมได้รายงานลับซุนเฉียนผู้นำก๊กอูเหมือนจะตอบรับพันธสัญญาของมหาเสนาแต่ความจริงมาถึงจื่อกุยแล้ว มีคำสั่งให้ลู่ซินอ้างการโจมตีเว่ยเข้าตีซีชวนแบ่งการโจมตีไปถึงเจียงเซี่ยและอี้ตูชั่วการที่ทัพเราขึ้นเหนือโจมตีเฉาเว่ยพายเรือทวนน้ำส่งทัพไปอย่างรวดเร็ว ส่วนคนของเราล้วนอยู่ในเส้นทางของเฉินชาง ฉีซานแม้จะตัดหัวหวังสวงได้ก็ไม่เสียหายต่อเว่ย แต่ถ้าเฉินชางต่อสู้ยืดเยื้อก๊กเราจะถูกโจมตีสองด้านรากฐานของอดีตฮ่องเต้จะตกอยู่ในอันตรายได้ กระหม่อมได้รับราชโองการลับจากพระองค์ทุ่มเทเพื่อบ้านเมืองเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณและความไว้วางใจครั้งนี้ตงอูลอบโจมตีพันธมิตรใช้ความบาดหมางกับมหาเสนาและอดีตฮ่องเต้จึงกระทำการอุกอาจตามใจตนกระหม่อมไม่กลัวอันตรายกล้าสู้ความลำบากปรับตัวตามสถานการณ์ อืม โอ้ย กระหม่อมทำตามราชโองการลับ ถ่ายโอนเสบียงให้ทัน เดินทางทั้งวันทั้งคืนเพื่อช่วยแนวหน้าของอี้ตู เฮ้ย ให้รีบเดินทางไปที่เฉิงตูด้วยตนเอง เข้าพบ หวงเหมินลิ่ง หวงเฮา เอานี่ให้เขา นำถวายฝ่าบาท เรื่องนี้สำคัญมากอย่าพลาด
รับคำสั่ง
จวนแม่ทัพเพียวฉี
หัวของหวังสวงถูกปิดผนึกด้วยปูนขาวนำส่งไปเฉิงตู เมื่อข่าวดีไปถึงคาดว่าฝ่าบาทจะคลายสงสัยลงได้
แม้ทัพเราจะออกจากหลงโย่แล้วแต่กลับกังวล เป็นห่วงฮั่นจง
แม้หลี่เหยียนไม่ได้ลงรอยกับมหาเสนาแต่คงต้องคำนึงถึงสถานการณ์โดยรวมว่า
ที่ปรึกษาหยางคอยไกลเกลียอยู่ คงไม่เกิดเรื่องใหญ่หรอกนะ
การเผชิญหน้าของสองทัพมุ่งเน้นไปที่การขนส่ง หากเสบียงขาดช่วงทัพเรา ต้องตายแน่นอน
อืมแม่ทัพเหวยเยี่ยนได้รับคำสั่งให้ไปดูแลเรื่องขนเสบียง มหาเสนาสามารถวางใจได้
เหวินฉางกล้าหาญแต่อย่างไร ก็ยังไม่รอบคอบพอ
อืม งั้นข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย
มีป๋อเหมียวคอยช่วยข้าก็วางใจแล้ว
อืม
ไปจัดการให้เรียบร้อย ดูทางนั้นด้วย
ไปเร็วรีบเดินเร็วเข้าอย่าช้า
เร็ว
มาเลยครับ
เร็ว
จะมืดค่ำซะก่อน
เร็วเร็ว
ขนไป
ฝนจะตกแล้วเร่งมือหน่อย
อย่าลืมของล่ะ
แม่ทัพดีเหยียนเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเสบียงที่เหลือพร้อมส่งไปชายแดนเจียงโจวได้ทุกเมื่อ
หากคำสั่งของแม่ทัพหลี่เหยียนมาถึงข้าจะปล่อยขบวนทันที
ข้าต้องขอตัวก่อน
รักษาตัวด้วย
พวกเราเร็วเข้าหน่อย เร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้าฝนตกแล้วเร่งมือหน่อย
เร็วเข้าเร็วเข้าฝนตกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำเร็วๆหน่อย
เอารีบหน่อยรีบหน่อย
เอาเอาลงมาเร็วเร็ว
เอาแล้ว ช่วยกัน
ไม่อยากตากฝนเลย
เร็วเร็ว
อ่ะรับนะ
เป็นหวัด
เอาไป
อ่ะ
น้ำไว้ติดน้ำไว้
โยนมา โยนมาเร็ว
จับน้ำให้ดีอย่าให้รั่ว
อ่ะ
เอาลงไป
ไปเร็วเข้าเร็ว ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
เร็วเข้าเร็ว
รับไป
มาขยันแล้วเร็ว
อ่ะอย่างนั้นล่ะ
ไปไป
ขนไปเร็ว
เจ้าไปรายงานเฉินกงว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เมื่อทัพสู่ขนเสบียงข้ามแม่น้ำขึ้น เขารีบส่งสัญญาณทันที จะได้ทำลายเขื่อน
หากเขาทำพลาด ข้าจะหิ้วหัวเขาขึ้นมา พวกเราเร็วเข้าหน่อย เร็วเข้า
เหลียนเหลียง ซือจือเอาข้ามาขังไว้ที่นี่ทำไม
ข้าแค่มาส่งอาหารให้ท่าน ที่เหลือเขาไม่รู้เรื่อง
หากเจ้าดิ้นพล่านไปทั่ว วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า
สื่อจือทำไปเพื่อช่วยเจ้าจริงๆอย่าได้สงสัย เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ พวกเจ้าเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตาย เจ้าถามตัวเองดูสิว่าเขาจะทำร้ายเจ้าเหรอ
เจ้าไปบอกซือจือ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ให้เขามาบอกกับข้าเอง ข้าสินสี่จะรอเขาอยู่ที่นี่
เขาไม่ได้อยู่ที่เจิ้งหนาน ต้องรออีกสองวัน
เขาไปที่ไหน
แม่ทัพหลี่เหยียนให้เขาไปประสานงานเรื่องเสบียงของกองทัพ นี่เขาติ้งเจียนแล้ว เสี่ยวเหอ น้ำที่ข้ามาส่งทุกครั้งเป็นยารักษาดีต่อแผลของเจ้า อย่าลืมดื่มล่ะ
จะไปบอกเขา ให้เขามาพบข้าด้วยตัวเอง
ที่พักตากอากาศหลี่เหยียนสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
แม่นางหลิวหยุดก่อน
ขลุ่ยไม้ไผ่ข้าอยู่ในห้องตำราเลยจะมาเอา
ท่านแม่ทัพมีคำสั่งลับ ยกเว้นตัวเขาเองไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าไปได้
ข้าแค่จะไปเอาขลุ่ยออกมาครู่เดียวเท่านั้น
โปรดอภัยให้ข้าด้วยคำสั่งท่านแม่ทัพข้าไม่กล้าขัดท่านอย่าทำให้ข้าลำบากใจเลยเชิญกลับไปเถอะ
ก็ได้
คุณหนู ข้ายกน้ำแกงร้อนๆมาให้
เจ้าดูสิ ข้าแต่งกายเช่นนี้เป็นเช่นไร
แม่ทัพทั้งสองเชิญ
มา
สู่ฮั่นด่านต้าสานกวาง เสบียงชุดเนี่ยส่งถึงมือแม่ทัพเว่ยเหยียน ข้าเองก็วางใจได้แล้ว
ทัพหน้าของเรากอบกู้อูตูกับอินผิงได้แล้วเฉาเว่ยได้ยินเสียงลมก็หนีเลยชายแดนสานกวานกลายเป็นพื้นที่ของข้าพี่โซอี้ฉะไหนต้องกังวลด้วยล่ะ
ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือไปทั่วโจรไม่กล้าล่วงล้ำข้าไม่คุ้นเคยกับแบบแผนการรบจึงอดหวาดกลัวไม่ได้
<laughs> เจ้าน่ะ ติดตามแม่ทัพดีเหยียนนานไปแล้ว จึงเป็นเหมือนกับเขา ปากอย่างใจอย่าง
ไม่กล้าแม่ทัพเหวินฉางล้อเล่นแล้ว ครั้งนี้ ทางสายประจิมถูกโคลนถล่มไม่อาจซ่อมแซมได้ทัน ส่วนทางบุรพาก็ยังไม่สงบทำให้ท่านแม่ทัพลำบากแล้ว ขอดื่มให้ท่านเต็มจอกเป็นการคารวะเถอะ
มา
แม่ทัพหวนฉาง อย่าดื่มจนเสียเรื่องละ ตอนนั้นสีชูคุ้มกันเสบียงเบาบายจนพ่าย ทางส่งเสบียงจึงถูกตัด เป็นแม่ทัพจะประมาทไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่กี่จอกเองมา
เชิญ
ท่านแม่ทัพเว่ย
ว่ามา
จำนวนเสบียงถูกต้อง
เอาละเช่นนั้นก็ไม่รอช้าแล้วข้าต้อง ขอตัวลาก่อน
เอ๊ะ ตอนนี้ มีฝนตกหนัก เหตุใดท่านทั้งสองไม่รอรุ่งสางก่อนฝนหยุดแล้วค่อยไปล่ะ
เอ้ย จะใช้เส้นทางบุรพาต้องใช้เวลาเพิ่มสองวันมหาเสนาเร่งเรื่องเสบียงมาคำสั่งของทหารไม่อาจชักช้าได้ อืม
ขอตัวนะ
ขอตัว
ท่านแม่ทัพ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ